อก่อนละกัน แล้วผมลุย โอเค เดี๋ยวรอบหน้าผมจัดการให้ ขออภัยด้วยนะครับ รอบนี้อาจจะติดขัดเล็กน้อยนะ ก็ถือว่าได้ test ระบบ Pro League ไปเลยนะครับในตัว มา น้องพี่
เอาละครับ ก็มาแล้วนะสำหรับคู่สุดท้ายของวันนี้เนาะพี่แบงค์
ใช่ฮะ
ก็เป็นทางด้านของ วัน เอส ที ครับ ที เอช กับทางด้านของคุมกำเนิดครับ ก็โอ้เหมือนจะได้ดูสเต็ปเทพแล้วนะคอบบี้ไมนูครับมากับสเตฟ curry ของเขาโอ้โหแล้วดูพี่แบงค์รวดเร็วอย่างนี้ก็โดนสิครับ
โอ้โห
โอ้โหคุมกำเนิด
เป็น
เปิดไปก่อนเลยครับสามแต้ม โอ้โห
signature ที เอ็นพี นะครับ ผมขออนุญาตเรียกชื่อเขานะอ่าคอปปี้เมนูคือฟุก ที เอ็น พี นะครับ
เรียกว่าวิ่งแบบง่ายๆเลยแล้วก็โอ้ดูครับพี่แบงค์ละมุดเหมือนจะรีบไปหน่อยแล้วโดนอีกแล้วพี่แบงค์โอ้โหยี่สิบวินาทีหกแต้มครับโอ้โหเอาละสิครับโอ้โหแล้วตรงนี้ยังไงครับละมุด
Reset step back
โอ๊ตครับโอ้โหต้องต้อง reset อารมณ์ก่อนครับโดนไปหกแต้มเร็วตอนนี้โอเคครับดังกลับมาก่อนนะครับสองแต้มครับวัน
โอเค
เอส ที ละมุดครับเพื่อที่จะลดความกดดันลงไปหน่อยแต่ว่าโดนนำอยู่สี่แต้มครับอาจจะต้องการอีกสัก play สอง play นะถึงจะแบบว่าใกล้เคียงแล้วตรงนี้อาเลยอูฟครับโอ้ย
เอ้ย ไม่ลง
แล้วเหมือนไม่ลงเอาละครับได้มา play นี้แล้วครับ
บาสมีดวงเว้ย
จะพลาด ไม่อยากพลาดครับละมุดคงไม่อยากพลาดตรงนี้อืมแต่เหมือนเซโซซัสโซเซนิดนึงครับแต่ไม่เป็นไรแล้วก็ส่งกลับไปครับตรงนี้ได้ play นี้แล้วต้องทำไม่ได้ครับเพื่อลดช่องว่างหน่อยครับตรงนี้
เป็น play สำคัญนะ ต้องสู้นิดหนึ่งแล้ว reset step back ยิงแสกอย่างนี้
อื
ติดโมดูเรตไม่ลงครับ
ม ติดครับโอ้ moderate แล้วโดน rebound ด้วยครับแล้วมาที่ทางด้านของคอบบี้ไมนูอีกรอบหนึ่งและ crossover พยายามที่จะหลอกล่อครับตรงนี้โอ้โหคล่องแคล่วจริงแล้วโยคิชพี่แบงค์ครับโอ้
เรียบร้อยฮะ
โหเรียบร้อยครับ
ผมว่า
ด้วยความที่พะวงไปหน่อยเนาะพี่แบงค์
ใช่ผมว่าฟุก ที เอ็น พี เป็นคนที่เล่น curry แบบว่าได้ร้ายมาก ๆ เลยนะครับ
อืม
แต่อย่าไปเล่นเลบอนเจมส์นะ
คือเขา
ผมพูดแค่นั้นแหละ
<laughs> คือเขาไม่ได้แค่ three point โหดเขาไม่ได้แค่ dribble โหดนะแต่ตะเกียสังเกตไหมครับเขาดึงตัวประกบมาได้หมดเลยแล้วอีกอย่างต้องชมทางด้านของโยคิชด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่แบบว่า
พี่แอด
รู้ใจอ่ะวิ่งออกมาหาที่ว่างได้เลยอืม
พี่แอดป๊อป อุ้ยโลกอีก
เอ้าแล้วโลอีกแล้วพี่แบงค์
โดนอีกแล้ว
โอ้ยตายแล้วครับสามแต้มล้วนครับจากสี่
โอ้โห
play ของคุมกำเนิดโอ้โหโอ้จะแก้ไขยังไงล่ะครับโอ้นะงานนี้ลำบากครับวัน เอส ที โอ้แล้วต้องอืมมัน
มันมันยิงยากจริง มันยิงยากจริง ต้องเข้าใจด้วยฮะ
โอ้ยิงยากแล้วดูครับ moderate โอ้แล้วเอาอีกแล้วโดนอีกแล้วครับและไปให้ curry ครับนอกวงแล้วยังไงครับตรงนี้โอ้แล้วอีกแล้วครับพี่แบงค์แล้วอืมเหมือนมีมาดักทันพอดีครับสำหรับโอ๊ตครับทำหน้าที่ได้ดีครับตรงนี้ซ้อนเพื่อนได้ดีมากทำให้ไม่โดนสามแต้มต่อครับและ curry ตัวนี้ยังไม่พลาดเลยนะครับสามแต้มและอืมเหมือนพยายามหาช่องว่างครับแต่เป็น moderate อยู่ครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าก็ยัง rebound ได้อยู่ดีนะอืม
ปั๊มแล้ววิ่งแล้ว ผมว่าฟุกยิงเอง นี่ไงผมว่าละ
และก็ floater ครับ มาตรงนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ สิบสี่ต่อสี่ ครับพี่แบงค์ค่อนข้างขาดทีเดียวครับเกมนี้โอ้โห
ใช่ฮะ ตามสไตล์เลย
ด้วยการที่โดนสามแต้มเรื่อยๆ และอีกอย่างคือ วัน เอส ที พอได้บอลเนี่ยทำแต้มค่อนข้างยากนะ ไม่ว่าจะเป็นสองหรือจะเป็นสามเนี่ยโอ้โหยากทั้งคู่เลย
ใช่ฮะ
โอ้แล้วดูครับละมุดเลี้ยงเข้าไปขนาดนี้ อืมไม่ทำเองครับ แต่เป็นโมเดเรตอีกแล้วครับพี่แบงค์แต่โอเคครับ ก็เกมก็ถือว่าให้หน่อยครับลงครับ แต่ว่า สี่สิบ วินาทีสุดท้าย ด้วยการที่เหลือ แปด แต้ม gap เนี่ยมันโอ้โหและดูครับพี่แบงค์อาเลอูโอ้โดดสองตัวแต่ว่าไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
โอ้สิบหกต่อหกครับ
สิบคะแนนน่ะแต้มห่างฮะ
สิบคะแนนเลยทีเดียว
อุ้ย
และอืมเหมือนพยายามจะชูตครับตรงนี้แต่ว่าใต้แป้นแล้วก็เป็นโดนแดงด้วยครับ เลยเสียไปเลยครับ possession ซึ่งตอนนี้ทางวัน เอส ซี น่าจะมองไปที่เกมต่อไปแล้วครับและ wide open อีกแล้วครับพี่แบงค์โอ้โห
ใช่ฮะ โอ้โหใส่ไปสิบเก้าแต้มฮะ
เรียกว่าเรียกว่าโอ้โหไม่ปราณีเลยครับโอ้ทางด้านคุมกำเนิด
เกมหน้าแอนแมนไม่มานี่ต้องบอกเลยนะฮะ
โอ้แล้วดูครับละมุดโอ้ก็นั่นแหละครับเป็นเขียวครับแต่ว่าเป็นสองแต้มแล้วก็ด้วย gap สิบเอ็ดแต้มกับเวลาอีกสิบสองวินาทีคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแล้วครับสำหรับคุมกำเนิดครับได้แต้มโอ้ดูครับ <laughs> ละมุดบอกว่าปล่อยแล้วครับรอเกมต่อไปดีกว่าครับ
ท้อ ท้อแล้ว
reset อารมณ์ดีกว่าครับตรงนี้ครับโอ้เพราะว่าค่อนข้างที่จะขาดพอสมควรนะสำหรับเกมนี้ครับ
ใช่ ใช่ฮะ
ทำแต้มไม่ได้เลยครับ วัน เอส ที โอ้แล้วโดนสามแต้มล้วนเลยครับหลังๆแต่หลังๆก็มีอะไรอูบ้างนะสำหรับคุมกำเนิดแต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยเป็นสามแต้มล้วนเลยครับ
คือ ผมว่าจุดเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ครับพี่คือเขาโดนสามแต้มสี่ลูกติดเลยนะสิบสองแต้มอ่ะอันนี้ใจค่อนข้างเสียนิดนึงนะส่วนตัวผมนะผมผมรู้สึกว่าถ้าถ้าถ้าผมโดนก็จะรู้สึกแบบเอ้ยต้องปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยพอพะวงมากไอไอโจขิดออกมายิงอีกมาพะวงโจขิด
อืม
curry ยิงอีกมันก็เลยกลายเป็นแบบไม่รู้จะไปทางไหนดีฮะอาจจะต้องแก้แผนนะไม่รู้ว่าคริสแตปพอสังกิตจะได้ลงหรือเปล่า
ครับยังมียังใช้สเตฟ curry ของโอ้แต่สเตฟ curry ของคอบบี้ไมนูนี่มัน
อ่าเจ็บ
จี๊ดจ๊าดจริงๆนะ
ครับผม
ชอบนะเอาครับโอ้แล้วจำบอลได้ด้วยครับตรงนี้คอบบี้ไมนูได้บอลมาเลยครับ
โอ้ผมรู้แล้วเขาแบบมาทำไม
โอ้พี่แบงค์เอาอีกแล้วครับแบบเดิมทุกอย่างโอ้วิ่งฉีกขวาแล้วทางโยคิชสกรีนครับตรงนี้
โอ้โห เข้าสกินมาปีศาจนะผลจากการซ้อมครับตกร้อบไปแล้วไงซีซั่นที่แล้วก็เลยซ้อมหนักกันหน่อย
โอ้ โห โอ เอาเลยครับตรงนี้ก็เปิดไปสามแต้มอีกแล้วครับค่อนข้างที่จะสร้างความกดดันให้ทาง วัน เอส ที พอสมควรครับ
ใช่ครับ
และตรงนี้ยังไงโอ้โอ๊ตครับเหมือนจะว่างครับตรงนี้แต่ว่าอืมก็เป็นสองแต้มแต่ก็โอเคครับไม่ได้แย่ครับถือว่าลดความกดดันของตัวเองไปได้หน่อย
เรียบร้อยครับ จริงๆแบมยิงแม่นมากนะ แบมยิงสามได้ด้วยนะครับตัวนี้แม่งครบเครื่องมากครับเซนเตอร์อ้าว
อืม โอ้พี่แบงค์เอาอีกแล้ ว โอ
โอ้ชนสกรีนห้น้ายู่นะครับแบม
การวิ่งขวาแล้วโดนสกรีนครับตรงนี้โอ้โหเอาเอาแล้วล้มระเนระนาดกันไปครับตรงนี้แต่ว่าและ alley-oop หรือเปล่าเอ้าไม่นึกว่าจะยิงครับตรงนี้โอ้แล้วเสีย rebound ให้นิโคลาโยคิชด้วยและตรงนี้คอบบี้ไมนูโอ้โหพยายามที่จะหลอกล่อครับตรงนี้และวิ่งออกไปแต่ว่าอืมโอ๊ตครับโอ้ตามมาเร็วมากแต่ว่าโอ้โดนไอ้เขาเบเกอร์แต่ว่าระยะค่อนข้างไกลครับพี่แบงค์
เก็บได้ครับโดยละมุดฮะเจเรนบาวยังไงฮะ
พลาดครับตรงนี้ครับ
ทำได้ได้ไหมครับ ต้องมีแล้วนะดังอ่ะ ต้องมาแล้วนะดังอ่ะ เจเรนบาว
และ
โอ้โห dribbling shot
และ อืมเหมือนติดไลท์นะแต่ว่าโอเคครับโอเค
อ่า
ยังเป็นสองแต้มอยู่ครับ อือฮึแล้วก็ ละมุดคอบบี้ไมนู โอ้โหพยายามจะทำแบบเดิมแต่ว่าติด heavy ครับพี่แบงค์โอ้โหแต่ว่ายังได้อยู่ครับยัง rebound ได้อยู่
อุ้ย
และโอ้โห wide open แต่ไกลไปไหมไกลโอ้ไม่มีคำว่าไกลครับสำหรับสเตฟ
ลงด้วยฮะ
curry
เป็นดริฟทีนะครับยิงไกลเกินระยะยิงปกติฮะ
โอ้โห
ช็อตนี้
ไม่มีคำว่าไกลไปสำหรับเขาจริงๆครับโอ้และเอาละครับเป็นสามแต้มล้วนอีกแล้วครับพี่แบงค์สำหรับสาม play ของคุมกำเนิดครับและตรงนี้ทางละมุดพยายามที่จะหลอกล่อและโอ้
อุ้ย
โห กระเด็นเลยครับคอบบี้ไมนู โอ้โดน
มาแล้วฮะ
dunk ไปอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าตามไปสามแต้มเรื่อยๆแบบนี้มันไม่น่าจะดีและ alley-oop อ้าเหมือนไม่เอาครับ เหมือนไม่เล่นครับตรงนี้ ยังต้องการใช้เวลาให้คุ้มอยู่ครับและคอบบี้ไมนูโอ้ wide open ครับแต่เป็นเหมือนจะเป็นสองแต้มนะ อืม
แต่ว่ามันห่างกันห้าแต้มอย่างนี้ทำยังไงฮะ
อืมนั่นน่ะสิครับอาจจะต้องหา play ที่จะเล่นสามแต้มนั้นหรือต้องกะจังหวะที่เขาพลาดและ alley-oop มาโอ้โหตบไปแล้วแต่
อุ้ย
โอ้โหเหมือนเหมือนโยคิชไม่ขึ้นนะเมื่อกี้ เหมือนอยู่หน้ากว่าแต่ไม่ขึ้นเหมือนเหมือนไม่คิดว่าเขาจะ
ใช่ฮะ
dunk หรือเปล่าครับตรงนี้
เอ่อมันอะไรรู้ว่ามันเข้ากลวยช้าครับมันก็เลยเป็นท่านี้
อืมก็เรียบร้อยครับเป็นทางวัน เอส ที นะไล่มาเป็นแปดต่อสิบเอ็ดครับ
โอ้โห
alley-oop เหมือนกันครับตรงนี้โอ้โหแล้วยัดลงไปด้วยอีกครับคือถ้ามันเป็น
จริง
play แบบนี้สอง สอง สองไปเรื่อยๆเนี่ยทางคุมกำเนิดนี่
ๆได้เปรียบ
สบายกว่านะครับโอ้เพราะว่านำไปห้าแต้มเลยครับแก๊ป
ใช่ครับ
โอ้แล้วตรงนี้เหลือเวลาแค่หนึ่งนาทีแล้วด้วยครับ และ drifting shot ไปตรงนี้ไหลคนเดียวโอ้แย่แล้วครับพี่แบงค์ปัญหาเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับวัน เอส ที ครับ
แล้วเหมือนจะโล่งด้วยนะลูกนี้โอ้โหยังฮะ
เหมือนจะเล่นกับเวลาแล้วครับตรงนี้โอ้โห
ผมว่าฟุกกลับไปยิงทางเดิม
และเหมือนกันแน่นไปหมดเลยครับตรงนี้ครับพยายามที่จะให้โยคิชช่วยสกรีนนะแต่ว่าโอ้แล้วเหมือน ankle breaker แล้ว wide open ครับพี่แบงค์สามแต้มโอ้สิบหกต่อแปดครับอันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับสำหรับทางคุมกำเนิดตรงนี้ครับ
เรียบร้อยเลยฮะ โอ้ต่อฝาโลงเลยฮะ
โอ้เรียกว่าสามสิบสามวินาทีไม่น่าจะพอครับอาจจะต้องทำสามแต้มแต่ว่าโอ้มันมันทำไม่ได้อะดิครับทำยังไงล่ะนี่ทีนี้โอ้อ้าวอ้าว step back แต่ว่า เหมือนขยับเข้ามาครับแต่ว่า
ใช่ครับไม่ได้ยิงฮะแต่ว่าจริงๆยิงก็ไม่น่าลงครับเจเรนบาวยิงยากครับ
โอ้นั่นแหละครับ
สามคะแนน
โอ้แล้วดูครับตัดสินใจยิงทิ้งเลยครับแล้วก็โอ้โหจะโดน rebound แต่ว่าด้วยความที่ gap มันเหลือหกแต้มครับทางคุมกำเนิดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรตรงนี้ครับเนี่ยครับคือเหมือนกับว่าทาง วัน เอส ที เนี่ยทำได้แค่สองแต้มเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
มันไล่ยังไงก็ยากครับตรงนี้โอ้โหเนี่ยต่อให้ได้อีก play ก็ยังไม่ทันเลยครับเพราะว่าห่างไปเป็นสี่แต้มเนาะก็เรียบร้อยครับทางคุมกำเนิดครับสองต่อศูนย์ครับขาอีกข้างก้าวเข้าไปแล้วครับเรียบร้อยไปในสู่ เอ็น บี เอ Infinite Pro League Presented by Maru Shop ครับผม
ใช่ฮะ เอาแล้วครับรู้เรื่องนะ
เอาละครับโอ้โห
ผมกำลัง คิดว่าแอนท์แมนจะได้มาไหมฮะ
อาจจะต้องเพิ่มมิติในการทำสามแต้มนิดหนึ่งนะสำหรับทางด้าน วัน เอส ที ผมว่าทำดีนะเรื่องของการ
อืม
rebound ก็ไม่ได้แย่เรื่องของการทำสองแต้มก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าโอ้โหมันขาดการทำสามแต้มซึ่งมันเป็นจุดหลักของฟุก ที เอ็ม พี ไงของคอบบี้ไมนูนี่ไงเขาทำสามแต้มเรื่อยๆเราทำสองเรื่อยๆอ้าว
ใช่
ระยะห่างมันก็ห่างกันแล้วโอ้โหดูครับพี่แบงค์คอบบี้ไมนูสิบสี่แต้ม โอ้โห
ประมาณแบบวิ่งเข้าสกรีนยิงวิ่งเข้าสกรีนยิงเลยฮะ แบบเปิดตั้งป้อมนะครับ สำหรับจำอะ
อืม
โอเค match point แล้วนะครับสำหรับทีมของคุมกำเนิดนะครับเด็กมันอยากเกิดแต่โดนพี่คุมกำเนิดไว้ก่อน ไหวหรือเปล่าครับ
ตรงนี้แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดถ้าเทียบกับสเตฟ
ทีเอ็มพี
curry เป็นยังไงครับพี่แบงค์
เออคนละแบบนะตัวนี้มันเข้าไปดังฮะ
อืม อาจจะอาจจะเปลี่ยนรูปแบบการเล่นแล้ว
<laughs>
โคบี้ไมนูอืม คือถ้าถ้าเป็น curry ก็อาจจะดีกว่านี้เนาะ
ถ้าเล่นอย่างนี้
<laughs> โอ้
เป็น curry ดีกว่าฮะ
เหมือนตอนนั้นใช่ไหมที่เล่นเจมก็เล่น curry ดีกว่า
<laughs> ใช่
โอ้โหเอาละครับทางฟุก ที เอ็ม พี โอ้แล้วดูครับละมุดพยายามที่จะหลอกล่อโอ้แต่ว่า
แต่ว่า strength มันเยอะครับ strength มันเยอะชนไม่เข้าครับ
อืมก็คือน่าจะเยอะกว่า curry นะโอ้แล้วดูครับ ทำได้สวยครับยิงหลังสกรีนช็อตนี้ครับ
แล้วเป็น เอ ดี ยิงด้วยนะคือตัวนี้แอนท์แมนอ่ะเป็นคนที่ strength เยอะที่สุดละ ในในตำแหน่ง เอส จี
โอ้โหแต่วิ่งเร็วเหมือนกันนะพี่แบงค์แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ
วิ่งเร็วมากครับวิ่งเร็วมาก
อืมดูดิอืม และเอาอีกแล้วครับพี่แบงค์โอ้แต่เป็นเฮฟวี่ครับโอ้แล้ว rebound ไม่ได้ด้วยช็อตนี้
ตัวเขาให้ไปดังไง
ยังไงครับ
ตัวเขาให้วิ่งเข้าไปดังไงตัวนี้ยิง้สาม
โอ นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้ว่าหยิบตัวมาผิดหรือเปล่าครับหรือยังไงครับเนี่ย
น่าน่าจะเลือกผิดหรือเปล่า
โอ้แล้วเหมือนอาริอืมยังครับยังยังยังไม่ตัดสินใจที่จะทำครับ
โดนเลยครับตอนนี้
และโอ้ย tomahawk dunk ช็อตนี้โดนครับแล้วก็โดนอีกโอ้โหเอาละครับแล้วเป็นคอบี้ไมนูเก็บได้ครับโอ้โหตบเป็น
โดนอีกทีฮะ โอ้
double block เลยครับตรงนี้แล้วก็เหมือนจะเข้าไป dunk ตามที่พี่แบงค์บอกแต่ว่าไม่เอาครับขอสามแต้มดีกว่าโอ้โหถ้า curry ผมว่าน่าจะได้เยอะนะ
ใช่ฮะ
โอ้แต่เอาละครับเข้าไปแล้วครับพี่แบงค์เอาอะไรครับเนี่ยพี่แบงค์
เหมือนเหมือนใช้ exclusive ไม่เป็นนะเขาพี่เมนูตัวนี้
โอ้แล้วตรงนี้ครับ ละมุด ไปที่โอ๊ตครับครับกลับมาที่ละมุดครับโอ้ตรงนี้เขาไม่เมนู <laughs> ยังทำแต้มไม่ได้เลยครับแล้วตรงนี้โดน tomahawk dunk ครับมันเป็นสี่ต่อศูนย์ครับวันเอสที
เดี๋ยวนะเหมือนจะมีภาพแล้วฮะตอนนี้วันนี้ทีกลับมาได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ไหวนะ ที เอ็น พี ฮะ
เหมือนจะมีภาพนะ แล้วก็เอาเลยครับ ตอนนี้คอบี้ไมนูยังไงเอ่ย
เหมือนมันเหมือนมาเรียงอีโคสิบไม่ติดนะฮะอันนี้
เอาเลยครับ
อันนี้คือมาเรียงใช่ฮะ
อ๋อพยายามคือไป โอ้ แล้ว wide open ครับพี่แบงค์ สามแต้มแต่ว่า <laughs>
ผมยิงหกลงหนึ่งอะ
โอ้โห อันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากแล้วครับ แล้วก็เหมือน rebound ไม่ได้ด้วยครับตรงนี้ โอ้โห ทางคุมกำเนิดมาผิดฟอร์มครับตรงนี้ พอคอบี้ไมนูเปลี่ยนตัวไปครับ แต่ว่าโอเคยัง rebound ได้อยู่ครับ นี่คอบี้ไมนูบอกโอ้โห โยคิบอกโมโหแล้วครับ ยิงซะเลยครับ สามแต้ม แล้วก็ตรงนี้ไปทางของคอบี้ไมนูอีกครั้งหนึ่ง
ยังไงฮะ
แล้วก็ตรงนี้ step มาแล้วไปที่โยคิช
อุ้ย
เหมือนโยคิชจะว่างครับ แต่เป็นสองแต้มหรือเปล่า
เสียดายครับ
น่าจะเป็นสองแต้มครับ โอ้ น่าจะขยับไปสามแต้มอีกหน่อยนะ
ใช่ฮะ
น่าจะ น่าจะได้สามแต้มน่าจะไล่มาดีกว่านี้ครับ
เก้าเดียว
และตรงนี้ครับ โอ้ แล้วมึนตรงนี้ครับพี่แบงค์เอ้า
เฮ้ยไม่ยิง
แต่ไม่ยิง โอ้โห ยิงแล้วครับ โอเค ยังดีที่มีเวลาครับ และตรงนี้ สามสิบแปด วินาทีสุดท้าย อาจจะเป็นวัน เอส ที นะที่ตีไข่แตกมาได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่า
โอ้ต้องสังเกตทางด้านของฟุก ที เอ็น พี เลยครับ หยิบ แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด มาเหมือนจะไม่ได้ใช้ ข้อดีของตัวสักเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับมันต้องติด speed แล้วกดเลื่อนไปข้างหน้าครับไม่ใช่ข้างๆฮะ
อาจจะถนัดเป็นแบบแนวแนวสเตฟ curry มากกว่านะ ที่ฉีกออกข้างยิงสามแต้มมากกว่าครับ
ใช่ฮะ
แต่เกมนี้ก็ตัดสินใจหยิบมาอาจจะลองหรือเปล่า เพราะว่า โอ้
เฮ้ย
โอ้ยี่สิบสี่วินาทีสุดท้ายครับพี่แบงค์
คำถามคือ คุณจะ ball hog หรือเปล่าหรือคุณจะยิงฮะให้โอกาสแอนท์แมนตัวนี้ไหมครับ ไม่ให้แล้วฮะโอกาสนี้ไม่เป็นของคุณนะ
ยี่ ก็คือจะเล่นท่าไม้ตายครับ
ใช่ฮะ
โอ้โห แล้วตรงนี้ครับน่าจะ อืม ก็ ก็ตัดสินใจเล่นชัวร์เลยครับ ส่งไปส่งมาก่อนครับ แล้วตรงนี้ไม่ยอมชูตด้วยครับ คือเอา โอ้ แล้วดูพี่แบงค์ครับ โอ้ ว่างก็ไม่ชูตครับโอ้โห
ไม่ชูนะเอาหมดเลยฮะ
แสบจริงๆครับ เอาชัวร์จัดๆเลยครับตรงนี้ โอ้ แล้วก็เรียบร้อยครับ เป็นหกต่อห้าครับ เป็นวัน เอส ที ครับ ตีไข่แตกมาได้ก่อนครับในเกมนี้ครับ
รู้เรื่องเลยฮะรู้เรื่องเลยฮะ
โอ้ เรียกว่าพอไม่ได้จับสเตฟแล้วรู้สึกว่าฟอร์ม drop ครับตรงนี้
ค่อนข้างเปลี่ยนไปเยอะเพราะว่าเหมือนเล่นไม่เป็นครับแอนท์แมนตอนนี้
เนี่ย อืม เหมือน เหมือนกับว่าเขา เหมือนกับว่าทางฟุก ที เอ็น พี น่าจะถนัด ทางด้านของการออกข้างทำสามแต้มตัว
ตัว shooter
shooter อะไรมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่
แอนโทนี เอ็ดเวิร์ด ตัวอย่างที่แบงค์แจ้งเลยก็คือน่าจะถนัดเป็นวงในมากกว่า แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยคือไม่เห็นทางด้านของคอบบี้ไมนูเนี่ยเล่นวงใน ก็ยังเป็น match point อยู่นะของคุมกำเนิดครับทางวัน
ครับ
เอส ที พลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ใช่
อันนี้ ก็มาดูครับ เหมือนจะ เหมือนจะกลับมาจับสเตฟแล้วนะ อา อาจจะแบบว่าไม่ประมาทแล้วครับตรงนี้ โอ้ แล้วดูครับ คอเวอร์แล้วจัดการเลยครับพี่แบงค์ตรงนี้ โอ้โห นี่เลยครับ คอบบี้ไมนูตัวจริงมาแล้วครับ
ฟอร์มที่ ใช่ครับเครื่องติดแล้วครับตอนนี้
โอ้โห เหมือนกับว่าตะกี้น่าจะอาจจะอยากลองครับ โอ้โห
ยังไงฮะเจเดบาว
เอาเลยสิครับแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยครับ และก็เหมือนกับว่า moderate ครับ แต่ว่ายังได้อยู่ครับสำหรับทางโอ๊ตครับ แล้วก็ตรงนี้ wide open ครับ เป็น สองแต้มครับ วัน เอส ที เอากลับมาได้อยู่ครับตรงนี้นะ เอาเลยครับ เป็นเกมบุกของคุมกำเนิดครับ คอบี้ไมนูเหมือนเหมือนเขาชอบเหมือน
อยาก อยากเห็นเกมห้านะตอนนี้
เหมือนเขาจะถนัดเล่นโซนขวาเนาะพี่แบงค์
ใช่
ทางด้านของคอบี้ไมนูเนี่ยเหมือนฉีกโซนขวาตลอดแล้วก็พยายามปั๊ม fake ครับ แล้วก็อืมสวยงามครับ ตรงนี้ก็เหมือนจะพะวงกับทางด้านของคอบี้ไมนูมากไปหน่อยครับ เลยปล่อยวงในให้กับทางนี้เลยครับ
รับบอลนะละมุด
แล้วก็ตรงนี้
โยกยิง
drifting shot ไลท์ contest ไปแต่ว่ายังลงนะ
เรียบร้อยฮะ
ยังได้อยู่ครับ สี่ต่อห้า ครับตรงนี้ วัน เอส ที ไล่มาเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับคอบบี้ไมนูพื้นที่ประจำเขาเลยนะ ตรงขวาแล้วก็alley-oop โอ้โห แขนยาวมากครับตรงนี้
เขาเรียกเอาตาย
ยัดลงไปเลยครับ โอ้โห alley-oop ได้สวยมากครับตรงนี้ครับ เอ ดี dunk ลงไป อืมแล้วก็เอาละครับ เป็นเหมือนเป็นเกมเร็วเหลือเกินนะ ก็ทำเป็นแต้มเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วครับ ตรงนี้แล้วก็ละมุดครับพยายามหาช่องว่าง แล้วก็เหมือนโยน alley-oop หรือเปล่า โอ้โห เอากันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ แต้มค่อนข้างที่จะไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ ทั้งสองทีมยังไม่มีใครพลาดสัก
ใช่
play เลยครับ
อุ้ยดูฮะ
และเหมือน wide open ตรงนี้ครับพี่แบงค์นี่แหละครับที่จะเป็นความแตกต่างของเกมนี้ครับหรือเปล่าครับ
โอ้โห signature ครับ
สามแต้มตรงนี้ โอ้โห
มาแน่ฮะ
เอาละครับ ตรงนี้ โอ้ยแล้วเหมือนตบ อืม
อุ้ยโอ้เสียดายไม่ยิง
แล้วโอ้เหมือนไม่ shoot ครับพี่แบงค์และเหมือน step back shot moderate ครับตรงนี้และโอ้ rebound ไม่ได้ โอ้เหมือนคอบบี้ไมนูจะกลับไปปิดทันไหมโอ้ยังทันครับ ตรงนี้และเหมือนกับว่าเอ้า wide open เฉยเลยครับทั้งนั้นที่มีโยคิชอยู่แต่ว่าขึ้นเขียวครับ แล้วก็เป็นแปดต่อสิบครับ แล้วก็เป็นทางด้านของคอบบี้ไมนูโอ้พี่แบงค์ครับ
โอ้โห
อย่างนี้ยังไง อย่างนี้ยังไงครับโอ
ขออนุญาตเลยฮะแก๊งแก๊งแก๊งฮะตอกฝาโลงฮะ
้ นอนหลับฝันดีครับโอ้ have a
ไนซ์ไนท์ฮะ
nice nice เลย โอ้ แล้วตรงนี้ เข้าไปได้ดีนะ แต่ว่าแหมมันทำแต้มเหมือน ยังก็ยังขาดในการทำสามแต้มอยู่นะครับสำหรับโอ้ดูครับ
อุ้ย โจขีดตบให้ฮะ
พอจะทำก็โดนอย่างนี้โอ้แล้วโยคิชเหมือนได้ครับ เหมือนได้แล้วตรงนี้ โอ้อีกแล้วพี่แบงค์โอ้
เรียบร้อยฮะแปดคะแนนนะ
แล้วคอบบี้
จากฟุก ที เอ็น พี ครับ
แล้วฟุกเดียมพีไม่เคยพลาดเลยครับสามแต้มโอ้ระยะค่อนข้างไกลแต่ว่าด้วยความที่เป็นสเตฟ curry ครับไม่มีคำว่าไกลสำหรับเขาครับ
ใช่ฮะ
โอ้โหเอาแล้วครับสิบหกต่อแปดครับนำห่างถึงแปดแต้มเลยทีเดียวครับ โอ้โหอันนี้โอ้แล้ว dunk มาตรงนี้ครับก็เป็นสิบต่อสิบหกครับ
ยังได้อยู่นะหนึ่งนาทีทันนะฮะสามแต้ม
ถือว่ายังได้อยู่ครับยังไม่แย่ครับ
สองลูก
แต่ว่าต้องต้องต้องไม่โดนสามแต้มแล้วอืติดแดงครับ แต่ว่าเหมือนได้หรือเปล่า เหมือนยังได้อยู่ครับคอบบี้ไมนูพยายามทำ cross over พยายามทำหลอกล่อครับ step back แล้วอื โอ้โหลีลาดีเหลือเกินครับ ตรงนี้เหลือสี่สิบเจ็ดวินาทีเผาเวลาไปเรื่อยเหมือนจะไม่ทันหรือเปล่าครับโอ้ไม่ทัน
โอ้ไม่ทันจริงด้วยฮะ
หลบไปสวยแล้วนะครับแต่ว่าเวลาไม่ทันครับตรงนี้เลยเสีย possession ไปเลยครับแต่ว่าด้วยแต้มที่ห่างครับพี่แบงค์มันค่อนข้างนั่นแหละครับโอ้ block and crash เลยครับ Skyscraper
เรียบร้อยเลยฮะ
โอ้แล้วดูครับ แล้วท่าทางจะปิดกล่องเลยครับตรงนี้ครับด้วย gap แต้มที่ค่อนข้างห่างด้วยครับเล่นกับเวลาแล้วครับทางด้านของคุมกำเนิดครับ โอ้ต้องบอกว่าสเตฟจริงๆนะ ทำแบบป่วนไปหมดครับโอ้แล้วดูโยคิช rebound ได้อีก และ flashy pass มาตรงนี้ครับและฉีกและพยายามโอ้โห
สวยมากฮะ โอ้ช็อตนี้เหลือกินจริงๆครับหลอกซ้ายกับขวาฮะ
โอ้หลอกซ้ายแล้ว
เข้าหลังสกรีน
step ไปขวาครับแล้วเรียบร้อยเลยครับตรงนี้
ดูเหมาะกับเขามากเลยนะ ที เอ็น พี อ่ะ ตัวเนี้ย
อืมมันเหมาะจริงๆครับที่ที่ขอให้ไม่ใช่ว่าเป็นเลบรอนเจมส์กับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับได้หมด
คือถ้าเจอน้องเขาในโปรลีกก็คือแบน curry ก็คือชนะเลยฮะ
<laughs> เอางั้นเลยใช่ไหมเพราะว่าไม่เรียกว่าเรียกว่าเป็น
ปล่อย
respect ban
ปล่อยมันไปเล่นโจคิดไอ้ปล่อยมันไปเล่น
อืม
เอ ดี ไอ้อะไรนะแอนแมนกับเลบอน
เล่นเลบรอนเจมส์เล่นแอนท์แมนไป
ใช่
<laughs> และตรงนี้ก็แน่นอนเลยครับพี่แบงค์คู่สุดท้ายของวันนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วครับกลุ่มกำเนิดก็ได้ก้าวเข้าไปสู่โปรลีก
ใช่ครับ
NBA Infinite Presented by Maru Shop ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผม
เป็นที่เรียบร้อยครับ
โอ้โห
สำหรับ ทีเอ็นพีนะ
ก็วันเอส ที ไม่ต้องเสียใจครับเพราะว่ามี qualify รอบสามเนาะ
ใช่
อืม
อ่ามาแล้วเจ้าตัวบอก
โอ้โห
หลู่นะคุณหลู่ผมนะเขาบอกเงี้ย อ่าคุณลบหลู่ผมนะอ่ะ
<laughs> ก็เป็นสิบห้าแต้มครับโอ้ field goal แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์
ใช่
โอ้โหและยังมีสอง assist อีกครับ
ครับผม
สำหรับโคบี้ไมนูไฟแรงจริงๆ โอ้โห
เหลือกินนะเหลือกินเหลือกิน
วัน เอส ที